สวัสดีครับ พี่ชื่อระยานฮายิอาเซ เรียกสั้นๆว่าพี่ยังก็ได้ ยังแบบยังโอม แต่ว่าไม่มีโอมนะครับ ก็ พี่มาจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอเคก็วันนี้พี่จะมาสอนในเรื่อง มิติสัมพันธ์ของรายวิชา TPAT3 ซึ่ง ในการสอบ TCAS เนี่ย ในข้อสอบจริงเนี่ยจะมีจำนวน 15 ข้อ รวมเป็น 20 คะแนน แต่ว่าในวันนี้เนี่ย พี่จะมาสอนแถมให้เป็น 20 ข้อนะครับ มิติสัมพันธ์เนี่ยมันคือพวก อย่างที่น้องเห็นเลยมันคือความสามารถในการมองรูปมองภาพ มิติในการหมุนอะไรต่างๆ ซึ่งพี่จะบอกว่า ข้อสอบเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่มีค่ากลาง แบบว่า เราต้องทำยังไงเราเนี่ยอารมณ์ว่าใช้เซนส์ของมนุษย์ อารมณ์ว่าน้องเนี่ยเคยดูโคนันไหม ซึ่ง เราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนนั้นต้องมาเดาว่า โจทย์เนี่ยผู้ออกสอบเนี่ยเขาจะให้อะไรมาต้องดูความแตกต่างในแต่ละข้อ ดูแพทเทิร์นไป ซึ่ง พี่จะขออธิบายแค่นี้แล้วกัน ว่าน้องหลายคนน่าจะเคยทำข้อสอบมาบ้างผ่านๆหรืออาจจะไม่เคยก็ไม่เป็นไรครับ มาเรียนรู้กันใน คลิปนี้ เริ่มจากข้อแรกนะครับถามว่า มันจะให้มา2รูปแรก ซึ่งรูปต่อไปเนี่ย จะเป็นรูปใด ดูเผินๆเนี่ย2รูปนี้เนี่ยอาจจะสัมพันธ์กันตรงที่ ข้างในเป็นสี่เหลี่ยม รูปต่อไป ข้างนอกก็เลยเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ รูปแรกเนี่ยข้างนอกเป็นห้าเหลี่ยม ข้างในก็เลยเป็นห้าเหลี่ยม ซึ่งแล้วต่อไปเราจะมองยังไงล่ะ เป็นสลับกันกลับมาเหมือนเดิมเหรอ เป็น แบบนี้เหรอ ซึ่งไม่มี ในโจทย์ในช้อยเนี่ยไม่มี งั้นหรือว่าเป็นรูปเดิมเหรอ ก็ยังเป็นช้อยที่3เนี่ย ยังเป็นห้าเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม แต่ว่า มันจะซ้ำกัน มันจะติดกัน มันไม่มีการสลับกัน ซึ่งมันยังดูไม่สมเหตุสมผล ซึ่งถ้าเราลอง คิดอย่างนี้ ด้านใน รูปแรกเนี่ย ด้านในเป็น สี่เหลี่ยม จำนวนเหลี่ยมเนี่ยมี4รูปที่2เนี่ย จำนวนเหลี่ยมมี5แล้วก็รูปแรกเนี่ย เหลี่ยมนอกเนี่ยมี5เหลี่ยมรูปที่2เหลี่ยมนอกมี4ซึ่งจะเห็นว่า รูปแรกเนี่ยเหลี่ยมนอกอ่ะรูปจากแพทเทิร์นมันคือ รูปเหลี่ยมนอก จะเมื่อไปเรื่อยๆเนี่ยเหลี่ยมจะยิ่งน้อยลง รูปเหลี่ยมรูปในเนี่ยเหลี่ยม จะยิ่งมากขึ้น เมื่อเราลองวาดดูก็จะเป็น เหลี่ยมนอกก่อนนะครับ5 4 3มาเหลี่ยมใน4 5 6 ซึ่งมีช้อยไหมครับมีนั่นก็คือข้อ4ลองสังเกตดูนะครับ มาข้อที่2ความแตกต่างเนี่ย มีอะไรบ้างที่แตกต่างดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะเป็น ข้อไหนครับ ข้อนี้ง่ายมากครับข้อ4เลยครับเพราะว่า รูปนี้รูปหลักคือ สามเหลี่ยม ไอตัวที่อยู่รอบๆก็เป็นสามเหลี่ยมอันนี้ห้าเหลี่ยม รอบๆก็เป็นห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแต่มีอันเดียวคือไอตัวหลักคือ ห้าเหลี่ยมแต่ว่าที่อยู่รอบๆคือสามเหลี่ยมมีข้อนี้ครับข้อเดียวที่แตกต่าง ก็มาข้อนี้ไม่น่าจะมีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ข้ามไปข้อต่อไป อันนี้เริ่มเพิ่มระดับมานิดนึงจากรูปแรกเนี่ยให้ รูปที่หายไปตรงกลางนี่ควรเป็นอะไร เราลองมาสังเกตง่ายๆก็ ช่องว่างเนี่ยมันจะ เพิ่ม ช่องที่อยู่ด้านในรูปใหญ่เนี่ยอันนี้เป็นช่องที่1ช่องที่2พอมารูปต่อไป1 2 3มารูปต่อไปอีก1 2 3 4อันนี้เราไม่รู้เราข้ามมา1 2 3 4 5 6แสดงว่ารูปที่อยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะต้องแบ่งกันแล้วได้5ช่อง ซึ่งมีช้อยไหนบ้าง1 2 3 4 5อันนี้4นะครับอันนี้3อันนี้4เรามาเช็คอันนี้1 2 3 4 5 6ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ3นะครับ ต่อมา ข้อนี้ดูไม่ยากเลยครับ เราดูความสัมพันธ์เนี่ย อันนี้คือรูปที่1รูปที่2มันสัมพันธ์กันตรงที่ เราให้เป็นแกน ขีดลงมาให้มันเป็นแกน พอมารูปที่2เนี่ย แกนวันตรงนี้ มันจะหมุนมา45 90 องศาครับซึ่ง จินตนาการคือ รูปนี้ก็เหมือนกันเลยครับ ก็กลายเป็นตอบข้อ1ต่อมาเริ่มเพิ่มระดับนะครับซึ่ง ให้เราสังเกตอย่างนี้ ข้อถามว่ามุมมองนี้มาจากรูปทรงในข้อใดด้านบนเนี่ย เรานับดูนะครับ แย้งกันมาแย้งกันมา แย้งมาเทคนิคคือให้เราลากเส้นเลยครับ แย้งมาแย้งมา อันนี้ให้ขนานกับเส้นนี้เส้นนี้โอเคขนานกันอยู่ ลากตรงยาวไปตรงยาว แล้วเฉียงขึ้นไปเฉียงขึ้นไป ข้อนี้คือตอบข้อหนึ่งเป็นเทคนิคแรก อย่าเพิ่งขอโทษครับเราต้องเช็คข้ออื่นด้วยนะเช็คในด้านอื่นด้วยด้านหน้าเนี่ย มันอาจจะ ฟันธงไม่ได้ว่า ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้เป็นด้านหน้าแต่ให้เราเช็คไปทั้งสองอันเลยสองด้านเลยนะครับ พี่จะเลือกเป็นฝั่งขวาก่อนนะครับ เราดูจากด้านหน้าเนี่ยในตัวอย่างมันบอกมี5 4แถวครับ1 2 3 4มานับ1 2 3 4 5ซึ่ง ไม่ใช่นะครับ งั้นมาอีกด้านหนึ่งคือ ถ้าเรามองจากฝั่งนี้เนี่ย เราจะเห็นเป็น1 2 3 4ครบแล้วมาด้านบนอย่าง ไอ้ที่มันโผล่มาแถวด้านบนเนี่ยแถวที่2นับจากด้านล่างเนี่ยมันอยู่ตรง ก้อนที่2ของด้านล่างซึ่งตรงกันไหมตรงกันครับแสดงว่าอันนี้ใช้ด้านหน้าแล้วก็มามอง ด้านทางขวาต่อ พี่ <laughs> ลืม ทางขวาเขาบอกแล้วทางขวาคือมองขวานี้ นี่พี่สับเพาเองขอโทษด้วยครับ มี1 2 1 2 3 4 5แล้วชั้นบนเนี่ยมีแถวที่2กับ3มาเช็คกัน1 2 3 4 5 2 3ตรงกันแสดงว่าเป็นข้อนี้เลยข้อ1เพื่อให้ได้อะไรมาขึ้นพี่จะลองพาไปดูช้อยอื่นบ้าง เริ่มจากด้านบนเลย สิ่งนี้พี่สอนคือให้ดูให้ลากมันต่อกันมายังไงก็ให้ลากตรงกันมา เริ่มจากอันนี้เป็นก้อนที่1ฮะลากมา อันนี้ยังลากได้อยู่ลากมามันทะแยงกันมาใช่ไหม ลากทะแยงกลับไปก็ยังทะแยงกันได้อยู่ กลับมาทางนี้ต่อ ยังได้ ซึ่งนี้มันต้องขนานกัน แต่นี่เห็นว่ามันเริ่มมันหายไปตรงนี้แล้วมันควรจะมีอย่างนี้ถ้าเกิดตรงกลางกับ รูด้านบนมันควรจะมีตรงนี้ซึ่งอันนี้ไม่ตรงแล้วให้ตัดไปเลย อันนี้ เริ่มจากตัวทะแยงนี้มาดูช้อยที่3คืออันนี้มันก็เริ่มหายมันหายไปเลยมันไม่มีแล้วก็ตัดไปได้เลย ส่วนตัวรูปนี้ ข้อที่2ช้อยที่2ฮะทะแยงมาทะแยงกลับ ทะแยงมา มันควรจะทะแยงมาฝั่งนี้ซึ่งไม่มีแต่มันทะแยงมาทางนู้นก็ตัดไปเลยครับผม อันนี้ก็ดูเผินๆก็ไม่ใช่ โอเคมาข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้เนี่ยค่อนข้างจะ กำกวมแต่ว่าซึ่งการกำกวมเนี้ยมันเจอได้ทุกปีครับในรายวิชามิติสัมพันธ์ ซึ่ง จะต้องเป็นเขาเรียก พิจารณาส่วนตัวของน้องตอนทำถ้าเกิดหากว่าเจอแบบนี้ มาดูก่อนนะฮะเขาถามว่าภาพในข้อใดเนี่ยช้อยใดเนี่ยเป็นมุมมองของ ไอ้รูปตัวนี้ มาดูกันข้อแรกช้อยแรก เอาเป็นว่าพี่จะวาดให้ทั้ง6ด้าน เริ่มจากมองด้านบนนะด้านบน เราจะเห็นเป็นแบบนี้ สเกลอาจจะไม่เป๊ะนะอันนี้มันดูผอมนี้มันตรงนี้ที่พี่ในรูปจริงมันดูผอมนะ แท่งเนี้ยเดี๋ยวพี่วาด หนาหน่อยก็ไม่เป็นไรให้รู้ว่ามันจะเห็นเป็นอย่างนี้ ด้านข้าง ซ้ายขวาเนี่ยเราจะเห็นเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะมองจากซ้ายหรือขวาคือ เราจะเห็นเป็น สี่สามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ แต่ถ้ามองจากด้านหลังล่ะ ด้านหลังกับด้านหน้าก็เห็นเหมือนกันเลยครับเพราะว่าเราจะเห็นเป็นตัว H อย่างนี้ มองจากทางด้านหน้าตรงนี้ สมมติเรายืนตรงนี้เราจะกลับยืนตรงนี้ แล้วมองไป ขออภัยครับเราจะเห็นเหมือนกันเลยนะว่าเป็นตัว H ซึ่งบางคนคิดว่ามันจะเหมือนกันได้เหรอเพราะว่าเนี่ยมันยาวกว่านะ สมมุติ พี่จะคิดว่าไอ้ตัวพี่วาดรูปใหม่นะ เป็นแบบนี้ รูปด้านบนเนี่ยมันเกิดจากการที่เขาเนี่ย ผ่ามา ผ่าทะแยงมันอย่างนี้ มันก็เลยได้รูปแบบนี้ครับผม ขอบคุณนะครับ หนึ่งนะ นี่ เมื่อเราผ่ามาจะเป็นอย่างนี้แต่เห็นไหมว่าถ้าเกิด เรามองจากด้านหน้าเนี่ย ของตัวนี้เนี่ย กับด้านหลังอ่ะมันจะเห็นเป็นตัว H เหมือนกันเลย ซึ่งเมื่อผ่าไปก็จะเห็นเหมือนเดิมครับผม มองจากด้านล่างต่อ ด้านล่างเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบนี้ฮะ ในข้อสอบจริงเนี่ยน้องไม่ควรจะมาวาดรูปทีละตัวอย่างนี้นะน้องควรสแกนผ่านๆแล้วกาไปเลยนะฮะให้มั่นใจเพราะว่ามันมีเวลา ไม่มากเลยครับผม part มิติสัมพันธ์เนี่ยใน TPAT3 เนี่ยมันจะเป็น part ที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับพี่นะ ในบรรดา ง่ายกว่า part อื่นง่ายกว่า part ตัวเลข part ที่ต้องใช้ฟิสิกส์ เพราะมันค่อนข้างจะเป็นพวกแนวออกเกม puzzle มากกว่า ไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากแค่ใช้ sense ของมนุษย์กับประสบการณ์นิดหน่อย ด้านล่างก็จะเห็นเป็น แบบนี้ ซึ่ง ข้อไหนที่ถูกเนี่ยมีอยู่ข้อเดียวคือจากที่เราวาดมามีอยู่ข้อเดียวคือข้อ5แล้วน้องอาจจะถามว่า แล้ว ข้อ1เนี่ยมันไม่มีตรงไหนคือ มันควรจะเป็นถ้าเกิดมองจากด้านบนเนี่ยถ้าเกิดมันคือด้านบนเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นด้านล่างมันก็ควรจะเป็น แบบนี้ ซึ่งข้อนี้ไม่ใช่ก็เลย ผิดไปส่วน ข้อ4เนี่ยมันไม่มีอันไหนมันไม่มีมุมมองไหนเลยที่จะมองว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดา มาดูข้อ2กับ3ทำไมถึงไม่ใช่ พี่บอกครับว่าTPAT3เนี่ยมักจะเจอโจทย์ข้อที่มันกำกวม มาดูข้อ3ก่อนมันกำกวมน้อยกว่าคือ สังเกตดูว่าไอ้ตรงสะพานที่อยู่ตรงกลางเนี่ย มันจะผอมมากๆมันจะไม่หนาเหมือนช้อยที่3อย่างนี้มันจะไม่หนาอย่างนี้ซึ่งตัดไปได้เลยและส่วนข้อที่2เนี่ย มันบางนะ แต่ว่า มันบางเหมือนในรูปเลยแต่ว่าถ้าเราลองดูรูปจริงเนี่ยสเกลเนี่ยมันจะไม่สูงอย่างนี้ฮะมันจะ เตี้ยอ้วนแบบเหมือนที่พี่วาด รูปนี้เลย ซึ่ง ถ้าเราดูแบบไม่คิดมากเนี่ยทั้ง2 2และ5เนี่ย มันถูกมันได้หมดเลยคือสเกลอาจจะไม่ตรงแต่ว่ามันถูกทั้งหมดแต่เราเจอแบบนี้ได้ตลอดซึ่งถ้า เป็นพี่จะเลือกตอบข้อ5เพราะว่ามัน ซับซ้อนน้อยกว่า มันจะคลาดเคลื่อนทางสเกลได้น้อยกว่า เนี่ยเราลองเทียบกันดู เนี่ยมันก็คัดมันเป็นรูปอื่นไปได้เลยนะ อันนี้ผอมสูงอันนี้เตี้ยอ้วนซึ่งพี่จะเลือกตอบข้อ5ซึ่งตอบพี่ดูจากรูปจริงเนี่ยสามเหลี่ยมอ่ะมันควรของมันอ่ะควรจะเป็น แบบนี้ ให้ตรงนี้เนี่ยมันเตี้ยตรงนี้มันยาวซึ่งอันเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งตอนนี้ขึ้นอยู่กับ พิจารณาของน้องเลยว่าน้องอ่ะจะเลือกข้อไหนซึ่ง เราอ่ะ ถ้าเกิดสอบจริงเนี่ย เราไม่มีเวลามาท้วงกรรมการว่าข้อนี้ผิดมันจะเสียเวลาน้องมากน้องจะต้องเลือกแล้วก็มันจะยังมีข้ออื่นที่มันถูกน้องต้องทำเพื่อตัวเองอ่ะ ไปข้อต่อไปกันครับข้อ7ดูแพทเทิร์นเลยครับ โจทย์เวลาเจอไอ้รูปมันซ้อนๆกันเนี่ยมันจะ มันจะเจอในเรื่องการหมุนหมุนคือ อันเนี้ยเราดูรูปนี้นะ มันจะมีอะไรเด่นสุดเด่นก็คือไอ้ตัวมันจะมีรูปหนึ่งที่เป็นสีต่างจากเพื่อนคือสีดำอ่ะพอมารูปที่2เนี่ย สีดำอ่ะมันจะเลื่อนทางขวา พอมา3ลงล่างก็คือง่ายๆคือมันจะหมุนตามเข็มไป อ่ะแสดงว่ารูปที่4เนี่ยมันควรจะเป็นอยู่ตรง ว่าตรงนี้นะ รูปที่4เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งมันต้องอยู่ตรงนี้รูปที่ดำซึ่งแสดงว่าเราตัดช้อย4กับ3ไปได้เลย เหลือ1 2 5อะไรอีกล่ะ มาดูไอตัววงข้างนอก วงข้างนอกเนี่ยสังเกตเลยรูปแรกเป็นวงกลม พอมารูปที่2วงกลมก็ไปทางขวารูปที่3ลงล่างแสดงว่ามันตามเข็มมันตามแสดงว่ารูปสีดำเนี่ยมันต้องมาคู่กับวงกลมที่ล้อมรอบมันตลอดซึ่งตัดช้อยหน่อยได้บ้างตัดช้อยหนึ่งตัดช้อยหนึ่งไม่ได้เลยเหลือ2 3เหลือ2กับ5ทีนี้ เหลืออะไรให้เราดูอีก ดูรูปครับ มันมักจะเรียงถ้านับแบบตามเข็มนะนับมันจะเรียงจากวงกลม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม สี่เหลี่ยมอ่ะมาพิสูจน์กันข้อนี้รูปที่2วงกลมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอ่ะ สี่เหลี่ยมมันมี2อันซึ่งสี่เหลี่ยมมันเอาใหม่นะฮะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมแบบทะแยง ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบตั้งปกติอ่ะวงกลมสี่เหลี่ยมทะแยงห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมปกติอ่ะ มาอีกรูปหนึ่งอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ชัวร์นะ วงกลม สี่เหลี่ยมทะแยง ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตั้งปกติอ่ะ โอเคเราพิสูจน์แล้วว่า pattern เป็นอย่างนี้แสดงว่ามาดูข้อ choice ข้อ5อ่ะ วงกลมสี่เหลี่ยมทะแยงห้าเหลี่ยมปกติสี่เหลี่ยมตั้ง ซึ่งเหมือนกันข้อ2ข้อ2ข้อ5แสดงว่า เราก็ ทฤษฎีนี้เป็นจริงแต่ว่ามันจะไม่ช่วยอะไรในการที่เราจะหาคำตอบ ซึ่งมันก็ ไอตัวเนี้ยทำให้เราเสียเวลามาก บางทีเราควรกวาดสาย <coughs> ขอไปกวาดสายตาแล้วก็มองให้เร็วๆว่าอันไหนเหมือนกันอันไหนที่ควรสังเกต มาสังเกตไอตัววง ตัวรูปด้านใน มันจะเริ่ม จากสี่เหลี่ยมตั้ง ห้าเหลี่ยม สี่เหลี่ยมตั้งปกติแล้วก็วงกลมอ่ะ มาสี่เหลี่ยมทะแยงห้าเหลี่ยมปกติ สี่เหลี่ยมตั้ง แล้วก็วงกลม สี่เหลี่ยมทะแยง ห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตั้งปกติวงกลมอ่ะ มาดูรูปกันมาดูช้อยกัน อ่ะเริ่มจากสี่เหลี่ยมตั้งนะตามเข็มนาฬิกาสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมทะแยงเริ่มจากสี่เหลี่ยมทะแยง มาห้าเหลี่ยมสี่เหลี่ยมตั้งวงกลมอ่ะมาข้อช้อย2ต่อ อ่ะ สี่เหลี่ยมทะแยง สี่เหลี่ยมตั้งอ่ะมันข้ามแล้วมันไม่เหมือนแล้วมันต้องเป็นห้าเหลี่ยมถัดจากสี่เหลี่ยมทะแยง แสดงว่าข้อนี้เนี่ย ตอบข้อ5มันจะมีหลาย pattern หลายความสัมพันธ์ ใน อนุกรมของมันเนี่ยที่มันเรียงกันเนี่ยให้เราดูให้เราสังเกต